กล้วยว่ามันกล้วยอีหนิง ไปให้มันถือ อุ้ย เป็นหลายอยู่ตัวนี้ ต้นไม้นั่นปลูกอันมะแตงบ่ให้เทิงอะ
อันบ่แล้วปลูกบ่
เอาบ่ลงมะแตงอีก
บ่บักแตงแล้วปลูกข้างใน
บ่ เอาปลูกข้างในซาข้างบ่มะแตงข้างบ่
เออ ข้างในบักแตงข้างบักแตงตองเพราะว่าจังหน่อยมันฮ้อนมันสิเหาะเติงอะนะ
โอ้
กล้วยแล้วหวีใหญ่นะกล้วยอีพ่อ
แม่น
กล้วยใหญ่ค่ะ
แตง
เจ้าเก็บเนาะ
มาแต่หน้า ว่าเอาไปเอาแตงออกไปก็ไปว่ะ ยังอยู่บ่อยู่อันตู้นะ ยังจังใดหลายคนเอากระดอกว่ะ
ก็มีไงซ้ำ
ของบ่แม่นว่าซื้อสิได้กินกับข้าวเนาะ มาเพื่อสิได้กินกับข้าวมันเบิดก่อนเขา เขากินเหลนเขาว่ามันหวาน เขาก็กินเหลนน่ะนะ มันละเป็นอาหารว่างเขา
ก็กินเหลน มันมากินกับข้าว
เพื่อเฮาสิได้ตำไปเบิ่งแล้วยังสองหน่วย มันเป็นอาหารว่างตัวนี่วะ
จำว่า ว่าสิเก็บมาเสียมาตำมันเหลืออยู่สองหน่วยเหรอ
ก็เป็นตาแซ่บ แซ่บอยู่บักแตงตองพันธุ์นี่ อีกพันธุ์หนึ่งพันธุ์หน่วยขาวๆ อะนะนี่มันบ่แซ่บ หน่วยขาวๆ สั้นๆ น่ะนะ
โอ้ บ่แซ่บเด้ บ่เห็นมันก็เคยซื้อนำเพิ่นกินอยู่แบบนี้
บ้านเฮาก็เคยเอามาปลูก เฮาปลูกทั้งคู่สาเฮาปีที่แรก มันเฮ็ดอยู่รวยอยู่ ก็เลยว่ามันเป็นนำหน้าฝนบ่ มันก็บ่แม่น บัดเทื่อนี้เอาอีกพันธุ์หนึ่งมาปลูก มันบ่คือกัน จะพอบ่ 50 สองคน คนละ 20 อีกคน 10 <laughs> จะพอไหม
เช้านี้พี่ชายเราก็เอา เก็บไม่ถูก
เมื่อเช้านี้ก็เอาหมากถั่วนำปลาม่อนกับเจ้า เอายัดเข้าในตู้นั่น <laughs> เขามักหมากถั่วอันยาวหน่วยขาวๆ หั่นเอง คันหมากถั่วภูมินั่นก็บ่ปานใดมา ก็บ่นั่น คันผู้ใดมาขายแม่นหมากถั่วอันหน่วยขาวๆ ยาวๆ อยู่บ่เขาว่า
หมากถั่วนั่นนะ หมากถั่วขาว
เออ
กินเล่นแซ่บ
เออ มันหวาน กินกับป่น
ตัวภูมิ
จะไปขายหรือว่ากล้วยนั่น
ขายซื้อแล้วก็ขาย
ซื้อแล้วก็ขายโลดได้หั่น บ่ได้ถือก็เป็นหยังเงิน เงินบ่เป็นหยังเด้อบ่ได้ถือ
2-3 มื้อไปกันแล้วอยู่
โอ้
2-3 มื้อสุกบ่สุกก็ไปเอานะ
สวนเพิ่นมีเทิงกล้วยมีเทิงแตงมีเทิงแตงโมอู้ แม่นหลายอ้อ ส้มสวนกล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น ปลูกกล้วย หนึ่งหวีสองหวี สามเครือสองเครือ สามเครือสี่เครือ โอ้ยพี่น้อง นี่แต่หวีใหญ่ๆอันนี้ตัดแล้วแก่แล้วนี่จ้ะ แก่แล้ว สวนครัวสวนเกษตรพอเพียง เครือเดียวหน่วยกะใหญ่
10 หวี
หน่วยกะใหญ่เครือกะ10 หวีว่าซั่นเว้าเป็นตะเงิดเนาะ
เอามาดู
อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 18 หน่วย โอ้ยหลานก็ได้เอาหลานลงซะก่อน
บ่จับอยู่นี่
โอ้ยพ่อใหญ่เน็ตมาโพดแท้
เขาเมื่อแล้วบ่หันเครือหนึ่ง 7 หวี 8 หวี
โอ้ย 8 หวีแต่ว่ามันหน่วยใหญ่เนาะ
ตัวนี้ 10 หวีนี่
โอ้ยขนาด 10 หวีนะเครือหนึ่งหน่วยหมักใหญ่มาโพดแท้ เป็นตาอ่อนซ้อนแท้ไอ้ล่ะ ตัวนี้มันหวีใหญ่มันก็สิขาย 30เป็นบ่จักเนาะ
ประมาณคือตุ้ย
30เลยบ่จัก
ถอยมา
30เลย
บ่พอเลยแล้วคือว่า 30คือใหญ่ๆมัน
ไป ไปบาดนี้แต่ละบ้านมันก็อีหนิง โอ้ย อันนี้ คนโอ้ยกล้วยหอมกล้วยหอมตัวนี้ ต้นบ่ใหญ่เด้อแต่ ต้นน่ะบ่ใหญ่เด้